เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับดักหน้าไปเลย ดักหน้าไปเลยสามนาทีสามนาทีเข้าในเข้าในเข้าในเดี๋ยว มึงขึ้นมึงเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหอย่างกัน
จะลุย
จะรวนเลย
มึง โอ้ย เอาไว้โหกี่กระบอกวะเนี่ย โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยไม่โดน
โอ้โหยืนรอ มาทำอะไรกันครับ
ไม่อะไรรอซ้ำสาย
โอ้โหดูดิ อะไรกันเนี่ย โอ้โห
เจยังไม่โดนแล้ว
โดนโดนโดนเจมโดนไว้
โดนแล้วโดนแล้ว
ป้า โอ้ยเหี้ยเข้าหัวเลย
เราอยู่แล้วน่ะ
เอา
เอาโดนอีก
กี่ดอกแล้วน่ะใคร
โอ้โหมากันหมดไปดีกว่า
เอาพอดีเค เจม เจมขอแท็กมาเจม หมดจะโดนไอ้เหี้ยโคตรแม่น